สวัสดีครับ Back to Basics วันนี้เราไปดูวิธีง่ายๆในการแก้ปัญหาสมาร์ทโฟน Samsung เมื่อเครื่องค้างไม่ตอบสนองต่อการสั่งงาน แตะหน้าจอแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น เครื่องรวนไม่รับคำสั่งอะไรเลย หรือมีอาการแปลกๆ เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการบังคับ Restart ที่เพื่อนๆ สามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเองได้ง่ายๆ ทำเองได้ไม่ต้องถึงมือช่าง ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ได้แล้วครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ วิธีการบังคับ รีสตาร์ท สมาร์ทโฟนของ Samsung ทำได้ง่ายมากๆครับ ด้วยการกดปุ่มลดเสียงและกดปุ่ม power ด้านข้างของตัวเครื่องค้างไว้ จนหน้าจอดับไปเอง และเมื่อโลโก้ Samsung แสดงขึ้นมาให้ปล่อยนิ้ว รอให้เครื่องเปิดขึ้นมาตามปกติเท่านี้ก็เรียบร้อย เราไปดูวิธีกันเลยครับ ให้เพื่อนๆกดปุ่มลดเสียงและปุ่ม power ค้างไว้ หน้าจอในการปิดเครื่องจะแสดงขึ้นมา เราไม่ต้องทำอะไรครับ ให้กดปุ่มค้างเอาไว้ไม่ต้องปล่อยนิ้ว รอจนหน้าจอดับไปเองไม่ต้องตกใจครับ ให้กดค้างไว้ต่อไป รอไปเรื่อยๆ จนกว่าโลโก้ของ Samsung จะแสดงขึ้นมา ซึ่งระยะเวลาตรงนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที ให้เพื่อนๆใจเย็นๆ กดทั้งสองปุ่มค้างเอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าเผลอปล่อยนิ้วขึ้นมาไม่ต้องตกใจนะครับ ให้กดปุ่ม power ค้างไว้เพื่อทำการเปิดเครื่องตามปกติ แล้วเริ่มขั้นตอนใหม่อีกครั้งครับ เมื่อโลโก้แสดงขึ้นมา ให้ปล่อยนิ้วที่กดปุ่มทั้งสองนิ้วออกเลยครับ แล้วรอให้หน้าจอล็อกแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราปลดล็อกเครื่องและใช้งานได้ตามปกติ แก้ปัญหาเครื่องค้าง เครื่องไม่ตอบสนอง เครื่องรวนได้ง่ายๆด้วยตัวเอง ทำได้ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที เจอปัญหาเมื่อไหร่ เพื่อนๆใช้วิธีนี้ได้ทุกเวลาที่ต้องการเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ